สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดูแอปเปิลนะคะ แอปเปิลดองสูตรใหม่ นี่เลยจ้ะ เราไม่ได้ใส่น้ำนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ดำด้วยนะจ๊ะ เราหั่นไปนะคะ หั่นแอปเปิลไป เราก็โรยเกลือไปด้วยค่ะ โรยเกลือกับน้ำตาลนะจ๊ะ ลงไปในแอปเปิลด้วย แอปเปิลเขาก็จะไม่ดำ คือเราทำเสร็จแล้วคราวนี้มาสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่าทำไมแอปเปิลดองสูตรใหม่ไม่ใส่น้ำ แล้วเขาก็ไม่ดำด้วยค่ะ เราใส่เกลือโรยเกลือน้ำตาลไปแล้วเราก็เนี่ยค่ะเขย่าคลุกเคล้าคลุกเคล้านะคะเขย่าเขย่าเพื่อ เพื่อที่จะไม่ให้เอ่อขออภัยนะคะเพื่อที่ให้เกลือกับน้ำตาลนะคะซึมเข้าไปในแอปเปิลรสชาติก็จะได้เอ่อเกลือและน้ำตาลซึมเข้าไปนะคะ อันนี้ที่เราก็ไม่ได้ใส่น้ำนะคะโหลนี้โหลนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำเหมือนกันเนี่ยค่ะจะมีน้ำเกลือและน้ำตาลอยู่ก้นๆสองวัน เราก็เขย่าเหมือนกันหลังจากนั้นก็พอเกลือกับน้ำตาลนะคะ เกลือกับน้ำตาลเข้าซึมเข้าไปในแอปเปิลกับเข้าไปในแอปเปิลดีแล้ว เราถึงจะมาทำการใส่น้ำน้ำอุ่นไปค่ะ ก็จะได้รสชาติที่เอ่ออร่อยนะคะ สูตรใหม่ เกลือและน้ำตาลจะซึมเข้าไปในแอปเปิลได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สูตรนี้ลองมาทำทานกันดูนะคะ แอปเปิลดอง ขอบพระคุณมากค่ะ หั่นหั่นนะคะ ใส่ไป หั่นหั่นไปแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลเขย่า หั่นไปได้ชิ้นสองชิ้นก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลเขย่าคลุกเคล้าไป แล้วใส่น้ำอุ่นน้ำร้อนทีหลังจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะและพบกันคลิปใหม่นะคะ ขวดนี้นะจ๊ะเราก็แช่เกลือกับน้ำตาลได้สองวันแล้วเราก็มาใส่น้ำร้อนให้ท่วมเลยจ้ะ เกลือและน้ำตาลก็จะซึมเข้าไปในในแอปเปิลแล้วนะคะ ส่วนขวดนี้เราเพิ่งจะ เรายังไม่ได้ใส่น้ำจ้ะ เราเพิ่งจะทำใหม่ อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะเหลืองน่าทานแล้วจ้ะใส่เกลือค่อนข้างเยอะจ้ะ ลูกพลัมนะจ๊ะ ใส่น้ำลงไปจ้า ใส่เกลือลงไปจ้า
ดองแบบเกลือน้ำตาล
อืมค่อยๆไอ้นี่ไปน้ำตาลไหลวิธีดอง ใส่เกลือใส่น้ำตาลไป
จ้ะ
แล้วก็พักไว้สองคืนก่อน
จ้ะ